นี่คือโทษทัณฑ์ที่เจ้าต้องได้รับ ข้าขอสาปเจ้าไปอีกร้อยชาติพันชาติ
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอทุกชาติไป ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ปรารถนาจะรักเธอ ตลอดไป
นี่เด้ จำเอาไว้นะ ฉันไม่เคยปล่อยให้คนที่จ้องทำลายฉันมันรอดไปได้ แกนั่นแหละจะไม่รอด กูจะฟ้องมึงตำรวจทำร้ายประชาชน เออมึงฟ้องเลย เฮ้ยนี่ปากมึงตกนี้ มึงอยากตายมากไหม คนชั่วอย่างมึงตายไปทุกอย่างก็จบ
มึงไอ้ชาติชั่ว
กูชั่วได้มากกว่าที่มึงคิดอีก
ผู้กองคะ เพชรขอ อย่านะคะ
นี่ใคร ผู้หญิงที่แกตบตีเขาเป็นน้องสาวแกใช่ไหม ถึงเป็นแค่ลูกแม่บ้าน แต่เขาก็มีสายเลือดเดียวกับพวกแก เขามีเลือดมีเนื้อมีชีวิต ไม่ใช่ที่รองมือรองเท้าของคนทั้งบ้าน
เก็บปืนเถอะนะคะ
มานี่ อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแกคิดจะทำร้ายผู้หญิงน่าสงสารคนนี้อีก เพราะคนที่จะตายก่อนคือแก ไอ้อภิวัตร
เพชรจะ ไปคุยกับผู้กองให้นะคะ
ฉันจะบดขยี้แกฉันจะขยำแกให้มันผงเลยถ้าเกิดแกไม่ยอมบอกความจริงกับฉันว่าผู้กองพัดเขาเข้านอกออกในบ้านนั้นมากแค่ไหนแล้วก็สนิทกับคุณเพชรมากแค่ไหนอะ
เจ๊เจ๊ใจเย็นมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละผู้กองเขาก็เป็นห่วงคุณเพชรก็เหมือนเพื่อนอะ
เพื่อนอะไรเพื่อนสนิทเพื่อนรู้ใจใช่ไหม
ก็สวยอย่างคุณเพชรมันก็ต้องเพื่อนรู้ใจสิครับ โอ้นั่นไงนั่นไงยั่วซะจนเรียกชื่อไม่ถูกเลยเหรอนี่เจ๊ใจเย็นได้มาผู้กองเขาก็ดีกันอย่างเงี้ยทุกคนแหละ
แกไม่ต้องมาปลอบใจฉันหรอก ฉันไม่ได้อิจฉาอะไรคุณเพชรเขาเลย ฉันแค่ฉันวางตัวไม่ถูกอ่ะถ้าเกิดว่าคุณพัดเขาจะ จับปลาสองมืออ่ะ
จับปลาสองมือ
ก็ใช่อะดิก็คุณพัดเขาจีบฉันใช่ปะแล้วเขาก็มีคุณเพชรไว้สำรองอีกคนนึงอ่ะ
แต่ทุกคนน่ะเห็นว่าเจ๊จีบเขามากกว่านะ จับปลาสอง
นี่ตลกมากเลยใช่ไหม ไอวิว ฉันจะชอบใครประทับใจใครหรือว่ารักใครเนี่ย แกตลกมากเลยใช่ไหม แกมันยังเด็ก แกก็สนุกไปวันๆนึงเนี่ยไม่เคยคิดถึงอนาคตหรอก คนไร้แก่นสารอย่างแกเนี่ยนะ ไม่มีวันเข้าใจโลกของผู้ใหญ่อย่างฉันหรอก
ผู้ใหญ่อย่างเจ๊มากกว่า ที่ไม่ยอมเปิดใจให้ความรัก
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาจาก ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอ ทุกชาติไป แค่มีเธอคอยรำพันคำว่ารัก กอดฉันไว้ให้รับรู้สิ่งหัวใจ วันพรุ่งนี้แม้ต้องพบเจอ อะไร ไม่หวั่นไหวเพียงข้างกายฉันมีเธอ
ไหนล่ะ เงินที่พี่บอกว่าได้แน่ๆ ไอ้ผัวแก่สอสอก็ถูกยิงตายไปเป็นปีแล้ว
อย่าพูดถึงเรื่องนี้ได้ไหมได้ยินแล้วมันเครียด ตำรวจก็ถามแล้วถามอีกถามจนไม่รู้จะตอบอะไรแล้วเนี่ย
เรื่องคดีอะไร ผมไม่รู้ ผมรู้แต่ว่าผมต้องใช้เงิน
อืม รออีกนิดนะ เดี๋ยวเราก็มีเงินมหาศาลมาใช้กันแล้ว กินกินนอนนอนมีความสุขกันทั้งวันทั้งคืน อดทนหน่อยนะ พี่สัญญา
ทุกอย่างมันก็ชัดแล้วเร่งเรื่องหมายจับอภิวัตได้เลย
ก็เหลือแต่เอาคำรับสารภาพของอภิวัตมาให้ได้
แล้วนายอภิวัฒน์จะลงมือคนเดียวเลยเหรอครับ
แล้วศิริรัตน์เนี่ยมีพิรุธอะไรบ้างไหมล่ะ
<laughs> พี่ไปก่อนนะเดี๋ยวจะโทรหา อืมพี่มีเท่านี้แหละเอาไว้ใช้ก่อนนะ
เฮียให้กูมาเตือนมึงเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องหนี้พนันบอลสามแสน
ผมไม่ได้เบี้ยว ผมผมไม่มีเงินจริง
มึงมีเวลาแค่สามวัน ถ้ามึงไม่ใช้หนี้สามแสน มึงตาย
ผมว่าคุณศิริรัตน์เขาเหมือนเขากำลังปิดบังอะไรเราอยู่อะครับ
โอ้ย มันเรื่องอะไรฮะไอ้วิว แกเอาแบบชัวร์ๆได้ไหมฉันไม่เอาเดาอ่ะ
พี่วิวคงจะติดใจเรื่องความพยาบาทของผู้หญิง
นั่นไงน้องกล้าพูดถูกครับ
เงียบไปเลยวิว แกอย่าเอาคำพูดมั่วๆของนรสิงห์มาใช้ในคดีนี้นะเว้ย เรายังไม่ได้ตัดศิริรัตน์ออกไป ถ้าอภิวัฒน์รับสารภาพใครที่เกี่ยวข้องเราก็ลากเข้าคุกได้หมด
แล้วคุณอภิวัฒน์เขาจะยอมรับสารภาพจริงๆใช่ไหมครับ
คนอย่างมันเนี่ย รีดให้หนักมันต้องหลุดอะไรออกมาแน่ๆ
ห้องประชุมมีอะไร ขอสายใครนะ ผู้กองพัด เออโอนสายเข้ามาเลย ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้กองพัดเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนคดีของสสพิมุกค่ะ ว่าไงนะคะ มีหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับคดีนี้เหรอคะ
ผมมีหลักฐานใหม่ ที่จะมัดตัวฆาตกร
ยอดยอดยอดอัดไว้อัดไว้เร็วเร็วเร็ว
คุณน่ะเหรอครับ ที่รู้เรื่องคดีฆาตกรรม โอเคครับ ผมผู้กองพัดฟังอยู่เล่ามาเลยครับ ใจเย็นๆนะครับคุณรู้อะไรก็ค่อยๆเล่า ไม่ต้องกลัวนะครับ เราคุ้มครองพยานอย่างคุณได้
ไม่กลัว ไม่มีใครรู้จักผม ผมจะเล่าเรื่องคืนที่ยิงกัน
คืนที่ยิงกันเกิดอะไรขึ้น
ก็มีคนทะเลาะกัน ก่อนจะมีเสียงปืน
คุณได้ยินเสียงใครทะเลาะกัน
เสียงผู้ชายทะเลาะกับ ผู้หญิง ด่ากันแหลก แล้วก็มีเสียงปืน
เสียงปืน หมายความว่ามีการยิงกันตรงนั้นเลยเหรอ ทำไมคุณถึงได้ยิน คุณอยู่ในบ้านหลังนั้นหรือเปล่า
ผมอยู่ชุมชนใกล้ๆ เสียงปืนดังผมก็ต้องได้ยิน ผู้กองจำชื่อผมไว้ดีๆนะ ผมชื่อแก้วกล้า เอาไว้ว่างๆ ผมจะโทรไปเล่าให้ฟังอีก
คุณแก้วกล้าอย่าเพิ่งวางสายนะครับเล่าต่ออีกหน่อย คุณแก้วกล้าคุณแก้วกล้า
ความลับชิ้นนี้มันมีราคา แพงมากซะด้วย
นายแก้วกล้าคนนี้บอกว่า ได้ยินเสียงผู้ชาย กับผู้หญิงทะเลาะกันรุนแรง แล้วก็ตามด้วยเสียงปืน
ถ้าเป็นอย่างนายแก้วกล้าอะไรนี่เล่าเนี่ยเท่ากับว่าคดีพลิกใหม่หมดเลย นายอภิวัตไม่ได้เป็นคนยิง
ฆาตกรอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ
ใช่ เพราะความพยาบาทของผู้หญิงไงก็อย่างที่คุณนรสิงห์เขาพูดไงผู้กอง
นี่ แกหยุดพูดถึงนรสิงห์นะไอ้วิวไม่งั้นเนี่ยฉันเตะปากแกแน่
นี่คิดกันบ้างไหมเนี่ย ว่าถ้านายแก้วกล้าได้ยินเสียงชัดขนาดนั้น เขาน่าจะอยู่ในบ้านนะ
ใช่ เพราะจุดฆาตกรรมเนี่ย มันก็ห่างไกลจากรั้วบ้านมากนี่ใช่ไหม
ไอ้นรสิงห์มันเป็นใคร กล้าถึงให้ฆ่ามากขนาดนี้ อ้าว